สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับคลิปคลิปนี้ก็ ไม่อะไรมากนะครับเดี๋ยวมาขุดมันสัก สี่ห้าหัวนะครับแล้วก็จะ พอนะครับเพราะว่าพอผมจะขุดมันปุ๊บนะครับแดดออกปั๊บเลยนะครับเมื่อกี้นี่แดดยังร่มๆอยู่นะครับ นี่ก็ได้มาหัวหนึ่งแล้วนะครับก็หัวใหญ่พอสมควรนะครับก็จะเป็นมันเขาเรียกอะไรมันหวานญี่ปุ่น น่าจะใช่นะครับ มันหวานญี่ปุ่นก็จะมีหนอนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าปลอดสารพิษนะครับ ไม่ได้ใช้ยาอะไรนะครับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับ ปลอดสารพิษแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปุ๋ยเป๋ยไม่ได้ใส่นะครับ ก็จะมีแมงมีอะไรเจาะนิดหน่อยนะครับผมปลูกแค่นี้เองนะครับนี่กำลังจะขยายออกไปอีกนะครับ นี่ครับ กำลังจะขยายไปทางนั้นอีกทางโน้นนะครับขยายไปทางโน้นอีก ก็ ถ้าขายก็น่าจะขายได้เยอะอยู่นะครับมันหวานญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ หัวใหญ่ๆนะครับ ปลอดสารพิษแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขุด ขุดไปรับประทานนะครับ นู่นครับอีกประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ สามสี่ เดือนก็คงจะ ถ้าขายได้ก็คงจะ ขุดขายนะครับเพราะว่าผมจะขยายไปอีกนะครับเดี๋ยว ผมจะขุดเอามันตรงนี้นะครับตรงนะครับ ตรงนี้ ให้หมดนะครับเพราะว่าตรงนี้ปลูกก่อนนะครับ ปลูกก่อนแล้วทางนู้นผมก็จะเอาไปลงใหม่ ก็มาดูกันจะได้กี่หัวนะครับว่าจะเอาสักสี่ห้าหัวนะครับ นะครับ นี่หัวหนึ่ง หัวเล็กนะครับอันนี้หัวใหญ่ได้ไปละ ถ้าไม่ขุดแมงก็กินนะครับ นี่ก็เริ่มจะ แมงก็เริ่มจะเจาะแล้วนะครับ เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับว่าจะ มีหัวใหญ่อีกหรือเปล่า เมื่อกี้ได้หัวเล็กนะครับ นี่ครับอีกหัวหนึ่ง ได้สามสี่สามหัวแล้วนะครับ หัวนี้ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่าหัวเล็ก หัวเล็กไม่เอา หัวนึง ตรงนี้ หัวนึง สองหัว หัวเดียว หัวจะเล็กนะครับอันนี้ หัวแค่นี้ <laughs> ก็เอานะครับ หัวยังไม่ใหญ่ก็มีนะครับยังไม่โตเต็มที่ผมก็ไม่เอานะครับ นี่ขุดไปแค่กินนะครับ โดน น่าจะโดนแมลงหรือแมงอะไรสักอย่างเล่นงาน เป็นรูเลย อีกหัวหนึ่งนะครับ เอานะครับเพราะว่าเหมือน รากจะตายแล้ว ตอนนี้ เสียมก่อน เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะขุดเลยนะครับ ครับหัวก็ไม่ไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมว่าจะขุดเลย เพราะว่าตรงนี้ปลูกก่อนนะครับ ปลูก ก่อน โอ้หัวนี้หัวใหญ่นะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับตรงนี้ หัวใหญ่หน่อยนะครับ ดูดูแล้วนะครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ก็หัวกำลังกินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ตอนเย็น ว่าจะขุดไป มาขุดเลยนะครับตอนเย็น ขุดเฉพาะตรงนี้นะครับ นี่ครับจะขุดเฉพาะตรงนี้ นี่ครับ นี่นะครับ เฉพาะตรงนี้พอ เพราะว่าตรงนี้ปลูกก่อนนะครับ ก็ได้ รวมทั้งหมดก็หกหัวนะครับ รวมทั้งหมดก็หกหัว ก็เป็นหัวเล็กนะครับอันนี้หัว หัวกำลังพอกินนะครับเดี๋ยว เย็นนี้เดี๋ยวจะ มาขุดนะครับขุดตรงนี้เลย ตรงที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็น มันที่ปลูกก่อนนะครับเดี๋ยวก็ขุดตรงนี้เดี๋ยวก็จะ เอาดินกลบไปเหมือนเดิม แล้วก็ รอฝนลงมา ให้น้ำนะครับแล้วก็จะเอา ไอ้พวก ยอดนะครับหรือว่าเครือที่ตัดออกนะครับไปปลูกทางทางนู้นนะครับ ทางที่ว่างนะครับ นะครับ ที่ว่างๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปปลูก โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาขุดมันนะครับก็ได้มัน อ่าหกหัวนะครับ นี่ครับ ได้มันหกหัวก็เดี๋ยวเอาไป ล้างแล้วก็ไปอบนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าตอนเย็น ผม จะขุดมันได้เยอะขนาดไหนนะครับ ก็ขุด แค่ ตรงนี้นิดเดียวนะครับ ขุดเพื่อที่จะปลูกใหม่นะครับ ปลูก ถ้าผมไม่ขุดแมงก็กินนะครับ แต่ตอนเย็นจะขุดขุดไม่เยอะ นิดเดียว เพราะว่าใบตรงนี้เริ่มแก่หมดแล้ว ผมก็จะขยายไปทางนู้น เอาพวก เครือหรือว่ายอดนะครับ ไปเสียบไปทางนู้น เพื่อเพื่อที่จะขยายไปทางนู้นอีกนะครับ โอเค คลิปคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นคลิป หามันนะครับ เอาขุดมันนะครับ ก็มันในสวนของตัวเองนี่แหละนะครับ ก็ปลูกไว้ คุมหญ้านะครับ ไม่ให้หญ้าขึ้นเยอะนะครับ ก็ จะให้หญ้าขึ้นนะครับ ให้มันดีกว่านะครับ ขึ้น เพราะว่าจะได้ผลผลิตได้กินนะครับ ได้กินแล้วก็ ส่วนที่เหลือก็คงจะเอาไว้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไว้ขายนะครับ คือว่าแบ่งปันนะครับ แบ่งปันให้ญาติพี่น้อง ประมาณนั้นนะครับ ก็ โอเค คลิปคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าระหว่างน้ำหนาวกับ ภูทับเบิกนะครับภูทับเบิก ผมจะไปที่ไหนนะครับ มาลุ้นกันนะครับ นี่เป็นคลิป ขอเป็นคลิปที่ทำงานอยู่ที่บ้านก่อนนะครับตอนนี้ขอหากินอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ เพราะว่า ฝนตกด้วยนะครับ ฝนตกอะไรด้วยก็คงจะ ดูก่อนช่วงไหนที่จะ เหมาะที่จะขึ้นไปภูทับเบิกหรือว่าขึ้นไปน้ำหนาวนะครับ ผมจะไปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับสกายวอล์กนะครับที่ อ่าอะไรแกรนด์แคนยอนนะครับ ที่น้ำหนาวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นเขาว่า สร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าเสร็จแล้วหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค คลิปคลิปนี้ก็ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับคลิปคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผมแค่นี้ก็พอนะครับ